สวัสดีนะครับ อ่าเราเรามาทักทายกันก่อนนะครับ อย่างเป็นทางการ อ่ะพนมมือทุกคนเลย พนมมือขึ้นครับ นับหนึ่งถึงสามนะ ระวังนะ เตรียมพร้อม หนึ่ง สอง สาม สวัสดีครับ ผู้หญิงก็สวัสดีค่ะ คุณครู สวัสดีครับ เข้าสู่บทเรียนวิชาดนตรีนะครับ เปียโนของเรานะครับ อนุบาลหนึ่งนะครับ ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก ไม่ยาก เอาง่ายๆนะครับ หัวข้อวันนี้ Sing Song ครูมีเพลงใหม่มาให้ร้องนะครับ ชื่อว่าเพลงพายเรือน้อย อยู่ที่ทะเลนะครับ พายเรือน้อย ใครเคยไป พายเรือ มีไหม ใครเคยนั่ง เป็ดมั่งเลย ที่หนองประจักษ์ ปั่นเป็ด ยังไม่เคยเนาะ ช่วงนี้เขายังไม่ให้นั่งมั้ง อ่ะ เดี๋ยวเรามานึกจินตนาการกันพายเรือนะครับ พายเรือท่าพายเรือยังไงเอ่ย พายเรือแบบไหนครับ ใครเคยเห็น พายเรือยังไง มีไม้ใช่ไหม มีไม้แล้วเราก็พายใช่ไหม เอาเรือมาพายกันใช่ไหมครับ นั่งบนเรือเนาะ อ่า เห็นเรือไหมครับ มีภาพให้ด้วยประกอบ เพลงพายเรือน้อยนะครับ ลองฟังคุณครูร้องดูก่อนเนาะ พายเรือน้อยมันร้องยังไงนะ มีแค่สี่บรรทัดเอง เดี๋ยวครูร้องให้ฟังก่อนนะครับ พายพายพายเรือน้อยลอยอยู่กลางทะเล พายุพัดคลื่นซัดสาดลอยเรือกลางทะเล พายพายพายเรือน้อยลอยอยู่กลางทะเล พายุพัดคลื่นซัดสาดลอยเรือกลางทะเล
รอบหนึ่งแล้ว
พายพายพายเรือน้อยลอยอยู่กลางทะเล พายุพัดคลื่นซัดสาดลอยเรือกลางทะเล พายพายพายเรือน้อยลอยอยู่กลางทะเล พายุพัดคลื่นซัดสาดลอยเรือกลางทะเล ร้องได้ไหมครับ อาจจะเริ่มร้องได้แล้วนะครับ แต่ครูพาไปร้องทีละ บรรทัดละกันนะครับ บรรทัดแรก อืม บรรทัดแรก พายพายพายเรือน้อย อ่า อีกรอบหนึ่งรอบหนึ่งนักเรียนฟังนะ พายพายพายเรือน้อย ต่อไป อ่าเดี๋ยวครูพาร้องนะอ่านักเรียนร้องพร้อมกับคุณครูนะครับสองรอบนะ บรรทัดแรกนะครับหนึ่งสองสามอ้าว พายพายพายเรือน้อย อีกรอบหนึ่งนะครับหนึ่งสองสามอ้าว พายพายพายเรือน้อย บรรทัดที่สอง อ่าบรรทัดที่สองเนาะ บรรทัดที่สองนะครับฟังนะ ลอยอยู่กลางทะเล อีกฟังอีกครั้งหนึ่งนะ ลอยอยู่กลางทะเล อ่าเดี๋ยวครู พาร้องนะครับลอยอยู่กลางทะเลนะหนึ่งสองสามอ้าว ลอยอยู่กลางทะเล อีกรอบหนึ่งอ้าว ลอยอยู่กลางทะเล เอาสองบรรทัดนี้มารวมกันเนาะ ช้าๆนะช้าๆครูว่านักเรียนร้องได้อยู่ อ่าฟังนะ ฟังนะครับ พายพายพายเรือน้อยลอยอยู่กลางทะเล นี่ ครูว่านักเรียนร้องได้แน่นอนเลย อ่าขอฟังอีกรอบหนึ่งนะนักเรียนฟังคุณครูอีกรอบหนึ่งนะครับ ฟังนะอ่า พายพายพายเรือน้อยลอยอยู่กลางทะเล อ่ะทีนี้นักเรียนร้องตามคุณครูนะครับไปพร้อมกันเลยนะครับเอาสักสามรอบนะ หนึ่งสองสามอ้าว พายพายพายเรือน้อยลอยอยู่กลางทะเล นี่ อ่ะอีกรอบหนึ่งนะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกสองรอบอีกสองรอบนะครับ หนึ่งสองสามอ้าวพาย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 เรือน้อยลอยอยู่กลางทะเล รอบสุดท้ายนะครับรอบสุดท้ายนักเรียนช่วยคุณครูร้องดังๆเลยนะ หนึ่งสองสามเอ้า พายพายพายเรือน้อยลอยอยู่กลางทะเล โอ้โหน้องเทนโจช่วยครูร้อง น้องอะไรน้องนับตังด้วยโอ้โหตบมือให้ตัวเองทุกคนเลยนะครับ อ่า ไปฝึกร้องนะ น้องไบรท์ด้วยน้องไบรท์ก็ร้องนะครับ น้องแสนดีทุกคนเลยนะครับฟิวเจอร์ด้วยอ่ะ คุณน้ำค้างว่าพาร้องอีกรอบหนึ่งนะครับ นักเรียนร้องบรรทัดที่สองนะเดี๋ยวครูจะร้องเพิ่มบรรทัดที่สามบรรทัดที่สี่นะครับ นักเรียนร้องแค่สองบรรทัดพอนะ จะพร้อมนะ
หนึ่ง
อ้าวพายพายพายเรือน้อยลอยอยู่กลางทะเล พายุพัดคลื่นซัดสาดลอยเรือกลางทะเลอีกรอบหนึ่งพายพาย
พายเรือน้อย
ลอยอยู่กลางทะเล พายุพัดคลื่นซัดสาดลอยเรือกลางทะเล
อีกรอบหนึ่งนะคะ
นักเรียนร้องนะอ้าวพายพายพายเรือน้อยลอยอยู่กลางทะเล พายุพัดคลื่นซัดสาดลอยเรือกลางทะเลรอบสุดท้ายพายพายพายเรือน้อยลอยอยู่กลางทะเล พายุพัดคลื่นซัดสาดลอยเรือกลางทะเลโอ้โหตบมือตัวเองหน่อย โอ้โห ร้องเสียงดังฟังชัดนะครับดีมากนะครับไปฝึกซ้อมร้องนะครับเด็กๆอ่า ต่อไปมาดูหัวข้อโซเฟนะครับ Baby Shark นะครับ
ยังจำได้ไหม
ยังจำได้ไหมครับ Baby Shark อ่า โซเฟส Baby Shark นะฮะร้องเป็นตัวโน้ตกันนะครับ โดเลฟะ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 ฟาโดเลฟะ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 ฟาโดเลฟะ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 ฟาฟามี นะถ้าบรรทัดแรกร้องได้บรรทัดที่สอง ยิ่งง่ายเลยนะครับมันเหมือนกันเลยนะครับ สองบรรทัดนี้นะครับ ครูว่านักเรียนร้องได้เนาะอ่าเดี๋ยวร้องไปตามกับคุณครูนะครับเดี๋ยวครูน้ำค้างจะเล่นแล้วเราร้องไปช้าๆพร้อมกันเนาะ เตรียมพร้อมนะ นักเรียนช่วยครูร้องด้วยนะครับ เตรียมพร้อมนะ หนึ่งสองสามอ่ะโดเรฟะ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 ฟาโดเรฟะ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 ฟาโดเรฟะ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 ฟาฟามีบรรทัดที่สองครับโด เรฟะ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 ฟาโดเรฟะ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 ฟาโดเรฟะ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 ฟาฟามี โอ้โหร้องด้วยน้อง น้องอะไรนี่เพ่ยเพ่ยนะครับโอ้โห ทุกคนเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะร้องไปกับเพลงนะครับ ขอช้าๆนิดนึงนะครับคุณครูน้ำค้างครับ ตัวนักเรียนจะร้องไม่ทัน เตรียมพร้อมนะเด็กๆร้องตัวโน้ตนะครับ
เตรียมตัวนะคะ
เตรียมพร้อมนะร้องเป็นตัวโน้ตนะเปล่งเสียงมาเลยผิดถูกไม่เป็นไร
หนึ่งสองโด
โดเลฟะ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 ฟาโดเลฟะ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 ฟาโดเลฟะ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 ฟาฟามีบรรทัดที่สองครับโดเลฟะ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 ฟาโดเลฟะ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 ฟาโดเลฟะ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 ฟาฟามี โดเลฟะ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 ฟาโดเลฟะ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 ฟาโดเลฟะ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 ฟาฟามีบรรทัดที่สองโดเลฟะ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 ฟาโดเลฟะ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 ฟาโดเลฟะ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 ฟาฟามี ฟะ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 ฟาโดเลฟะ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 ฟาโดเลฟะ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 ฟาฟามีเอาหายใจครับโด ฟะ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 ฟาโดเลฟะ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 ฟาโดเลฟะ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 ฟาฟามี ใครร้องได้จะเล่นเพลงนี้ได้เลยนะครับ อ่า
ใครยกมือนี่น้องเปียโน
น้องเปียโนอ่า
อ่า
น้องเปียโนร้องได้ละ
จำได้หรือยังจำได้หรือยังเด็กๆ
จำได้ไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาดิวนิ้วกับเพลงนี้กันนะครับ นะ ดูตัวอย่างครับเผื่อเด็กลืม
หนึ่งสองสามอ้าว หนึ่งสองสามอ้าว
หนึ่งนะ
เอาละครับเราจะดิวนิ้วกันมือขวานะครับเอาเฉพาะมือขวา มีนิ้วนางนะครับนิ้วนางนักเรียน ส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีแรงกดนะครับคือมันต้องส่วนใหญ่ครับเกือบทุกนิ้วครับแต่นิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนักเรียนมีแรงกดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวแต่นิ้วนางกับนิ้วก้อยแต่เพลงนี้เผอิญว่าไม่มีนิ้วก้อยกดนะครับ กดที่ โดเล แล้วก็ข้ามตัวมีไปครับตัวนิ้วที่สามจะเพิ่งกดโดเลแล้วก็มาฟาเลยครับฟะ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 ฟานิ้วนางจะกดเยอะที่สุดนะครับเดี๋ยวเราจะมาออกแรงนิ้วกันนะครับ อ่า ทุกคนชูมือขวานะครับ เด็กๆ ทุกคนเลยนะครับ ชูมือขวานะครับ เราจะออกพลังนิ้วมือกันแล้วนะครับ อยากชูมือขวาให้คุณครูดูหน่อยครับ มือขวา ไหนชูให้ครูดูหน่อยครับผม มือขวาเด็กๆจำได้ไหม มือไหน ไม่ใช่มือซ้ายนะ ขอมือขวา มือขวาของทุกคนเลยนะครับ ใครไม่ถนัดมือขวาก็ขอให้ใช้มือขวานะครับ อ่า Are you ready พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะครับ น้องเปียโนว่าพร้อมแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราดิวมือนิ้วมือก่อนนะครับ กันลืมนะครับ นิ้วโป้งครูให้เป็นโน้ตตัวโดนะครับ อ่ะพร้อมกัน ดิวนิ้วกันนะครับ สามครั้งนะ เต็มพร้อมนะ อ้าว โด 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 ต่อไปนิ้วที่สองเลนะครับ อ้าว เล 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 ต่อไปนิ้วสามมี มี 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 นิ้วที่สี่ฟา ฟา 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 นิ้วที่ห้านิ้วก้อยซอน ซอน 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 เอาแค่นี้นะครับ ต่อไปเพลงนี้จะไม่ได้ไม่ต้องใช้นิ้วก้อยนะ อ่าเตรียมพร้อมนะครับ ไปตามกับเพลงเลยเนาะ ดูคุณครูนะครับ ดูนะ ดูนะครับ อ่า ดูฟัง โด เล ฟา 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 โด เล ฟา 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 สุดท้าย โด เล ฟา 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 แล้วก็ฟามี ฟา มี จบที่นิ้วกลางนะครับ จบที่นิ้วกลางนะ ได้ไหมได้ไหมครูว่านักเรียนได้แล้ว โอ้ ตบมือให้น้องเอวาลินกับเปียโน โอ้โห ตั้งใจทำมากเลย อ่าทุกคนชูมือขวานะ เตรียมพร้อมนะครับ ทุกคนเลยนะ โอ้โห มีความตั้งใจทุกคนเลย อ่าเตรียมพร้อมนะครับ ใครทำได้นิ้วมืออย่างนี้นะ ถ้ามีเครื่องนะครับ เครื่องดนตรีกดได้แน่นอนเลยนะครับครูเชื่อว่านะครับ อ่าเตรียมพร้อมนะครับ Are you ready? โอเค อ่า เตรียมพร้อมนะครับ ร้องไปด้วยนะ หนึ่ง สอง สาม อ้าว โด เล ฟา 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 โด เล ฟา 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 โด เล ฟา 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 มี รอบสุดท้าย อ้าว โด เล ฟา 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 โด เล ฟา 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 สุดท้าย โด เล ฟา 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 แล้วก็ฟามี ฟา นิ้วกลาง มี โอ้โห ตบมือตัวเองหน่อย เก่งมาก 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 ถ้าทำนะ ถ้าทำได้นะ ทุกคนจะทำได้เลย จำได้แน่นอนนะครับ
ตัวมอไซค์อะ
อ๋อ ต่อไปหัวข้อต่อไปเนาะอันนี้อย่าลืมไปฝึกซ้อมนะครับ เพลง Baby Shark นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมา ตบมือกันนะครับ จำสัญลักษณ์ได้ไหมเอ่ย โอ้ จำได้จำได้นะครับเมื่อกี้อึ้งมาก่อนเลยนะครับอึ้งถูกต้องนะฮะ น้องเอวาลินนะฮะเออ นี่ เห็นตัวหยุดใช่ไหมครับหยุดต้องกำปั้นแล้วอึ้งนะครับอึ้งอย่างนี้เลยอึ้ง แล้วต้องพูดด้วยนะ อย่าพูดในใจนะ ให้พูดพูดเปล่งเสียงออกมาแล้วก็ทำท่าด้วยอึ้งอย่างนี้กำปั้นสองมือเลยอ่าเห็นตัวดำก็ต้านนะครับต้าน เห็นไหมสีแถบเหลืองๆนะครับ ให้ต้านนะครับต้านพร้อมกับตบมือด้วยต้าน นะใครจำได้แล้วเอ่ย อึ้งยังไงอึ้งอ้าวพร้อมกันสามสี่ อึ้งโอ้โห น้องอีกบอกว่าอึ้งเลยนะครับออกพลังเยอะมากสุดยอดต่อไปต้านยังไงต้านยังไงพร้อมกันสามสี่ ต้าน โอ้โหต้านตบมือนะไม่ใช่ต้านแบมือนะครับ <laughs> น้องนับตังงงงง
นี่ไงน้องสัญชัยตบมือแปะแปะอย่างเงี้ยต้านอึ้งต้านอึ้ง
โอ้ตบมือแปะๆถูกต้องต้านต้องพูดด้วยนะครับต้านอืมกำปั้นพูดคำว่าอึ้งใช่ไหม อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ อย่าลืมนะอย่าลืมนะอย่าสับสนนะครับอ้าวตัวอึ้งมาก่อนเห็นไหม ตัวอึ้งมาแล้วตัวอึ้งมาแล้วมาอึ้งมาแล้วนะครับ เตรียมพร้อมนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ข้างบนนี้ สี่รอบเนาะ
ข้างบนนะครับบรรทัดแรกนะครับทั้งเพลงเลยนะครับของบรรทัดแรกนะครับเอาแค่บรรทัดแรกนะครับทั้งเพลงเลยนะครับ บรรทัดแรกนะครับ ส่วนเลขสามบรรทัดที่สองเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยทำนะครับเอาแค่บรรทัดแรกนะครับมันเป็นอึ้งก่อนนะ อึ้งนะครับ สี่รอบเลยนะครับ คุณน้ำค้างเขียนไว้สี่รอบนะครับบรรทัดแรกสี่รอบนะครับจบเพลงเลยนะครับบรรทัดแรกนี้เอาจบเพลงเลยนะครับ พอมาถึงอันสุดท้ายเราก็ย้อนกลับมาอันอันแรกใหม่นะฮะ นะ เห็นลูกศรสีแดงนะครับนะ
แรกนะคะสี่รอบนะคะ
เอาเฉพาะบรรทัดแรกนะครับ เตรียมพร้อมนะครับอึ้งนะอึ้งก่อนนะครับอย่าเพิ่งตบมือนะอย่าต้านนะอึ้งก่อนนะครับอึ้งแล้วก็ค่อยต้านนะครับ เตรียมพร้อมนะครับ
เตรียมตัวนะคะหนึ่งสองสามอ้าวอึ้งต้านอึ้งต้าน
อึ้งต้าน อึ้งอึ้งตาอึ้งตาอึ้งตาตาอึ้งอึ้งตาอึ้งตาอึ้งตาตาอึ้งอึ้งตาอึ้งตา
อึ้งต้านต้าน
อึ้ง
โอ้
โอ้
ได้ไหมคะทำได้ไหมคะ
ทำได้นะครับ อาจจะงงๆอันสุดท้ายนะครับ สุดท้ายมันอึ้งแล้วก็อันแรกก็อึ้งนะครับ อย่าลืมนะครับ มันจะเป็นอึ้งอึ้งนะครับ อันสุดท้ายนะครับ สุดท้ายจะมาอันแรกก็จะเป็นอึ้งอึ้งนะครับ
อีกรอบหนึ่งไหมคะครูมา
อ่ะอีกรอบหนึ่งนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ กันกันนักเรียนลืมนะครับ
บรรทัดแรกนะคะ
เอาบรรทัดแรกนะครับ
วันนี้เราจะเอาทั้งเพลงเลยนะ
พร้อมนะครับอ้าวถ้าเตรียมถ้าเตรียมสองสามไป
อึ้งต้านอึ้งต้านอึ้งต้านต้านอึ้ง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 สุดยอด
เพลงนี้เพลงนกยูงนะครับ ตอนนี้ให้นึกถึงนกยูงไว้ใครเคยเห็นนกยูง
ทีนี้
ช่วงนี้นกยูงกำลังรำแพนต่อไปนะครับ
บรรทัดที่สองนะ
เอาบรรทัดที่สองเลยนะครับ ต่อไปบรรทัดที่สองนะครับ
เอาแค่บรรทัดที่สองนะ
อ่าเตรียมพร้อมนะ เราจะเอาแค่บรรทัดที่สองนะครับ ที่ปีเลขสามนะครับ เตรียมพร้อมนะครับ
สี่รอบเหมือนกันนะ
หนึ่งสองสามอ้าว
ต้านอึ้งต้านอึ้ง
ต้านอึ้งอึ้งอึ้งต้านอึ้งต้านอึ้ง
ต้าน
อึ้งอึ้งอึ้ง
ต้านอึ้งต้านอึ้งต้านอึ้ง
อึ้งอึ้งสุดท้าย
ต้านอึ้งต้านอึ้งต้านอึ้งอึ้งอึ้งจบเพลงแล้ว
จะงงนิดนึงนะเริ่มได้แล้วนะครับ เริ่มได้แล้ว เราจะทำแยกนะครับ เป็นทีละบรรทัดนะครับอ่า
ขออีกหนึ่งรอบเร็วกว่านี้
หนึ่งรอบนะครับ โอเค เอาบรรทัดที่หนึ่งก่อนนะครับสี่รอบนะครับ
บรรทัดละสี่รอบนะคะ
บรรทัดละสี่รอบ เตรียมพร้อมนะครับ บรรทัดที่หนึ่งนะ
มาเลยมาเลย
เตรียมพร้อมมือมือสองสามไป
อึ้งต้านอึ้งต้านอึ้งต้านต้าน อึ้งอึ้งต้านอึ้งต้านอึ้งต้านต้านเริ่มใหม่นะคะ อึ้งต้านอึ้งต้านอึ้งต้านต้านอึ้งอึ้งต้านอึ้งต้านอึ้งต้านต้านอึ้งโอเค
ต่อไปบรรทัดที่สองนะครับต่อไปนะ
ต่อไปบรรทัดที่สองนะคะ สี่รอบเหมือนกัน
ต้องพูดด้วยนะคำว่าอึ้งกับต้านนะต่อไปต้านก่อนนะครับเด็กๆ ตบมือก่อนนะเตรียมพร้อมนะ หนึ่งสองสามไป
สองสาม ต้านอึ้งต้านอึ้งต้านอึ้งอึ้งอึ้งกลับมาต้านอึ้งต้านอึ้งต้านอึ้งอึ้งกลับมาต้านอึ้งต้านอึ้งต้านอึ้งอึ้งเริ่มใหม่ต้านอึ้งต้านอึ้งต้านอึ้งอึ้งอึ้ง
โอ้โหตบมือให้ตัวเองด้วยสุดยอดจริงๆนะครับ
โอ้ยพร้อมขึ้นเป็นพี่อนุบาลสองแล้วนะเนี่ย
โอ้โห เก่งกว่าพี่อนุบาลสองละนะครับ อ่า เห็นตัวการ์ตูนไหมตบมือให้แล้วนะตบมือให้เด็กๆเลยนะครับ คุณครูดีใจมากนะครับ อ่าเรามาดูครับลืมกันหรือยังตัวกลมมีค่าเท่าไหร่ ตัวกลมมีค่า เห็นเลขอะไรครับ สี่จังหวะถูกต้องครับเด็กๆตอบสี่ ตัวกลมมีค่าสี่จังหวะนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่เลยนะครับต่อไปตัวขาวครับตัวขาวมีค่าเท่าไหร่ครับ ใครรู้ ตัวขาวมีค่าเท่าไหร่ เห็นเลขไหมเลขอะไรเอ่ย
ไหนชูนิ้วซิตัวขาว
ไหนชูนิ้วสิโอ้โหเลขสองครับน้องตั้งแบบว่าสองจังหวะ อ่าตัวขาวมีสองจังหวะนะครับ อ่า ต่อไป ตัวดำครับดูตัวดำ ตัวดำมีค่ากี่จังหวะครับเห็นเลขไหมครับ
นี่ไงใครยกนิ้วอยู่
เลขอะไรเอ่ยโอ้เลขหนึ่งน้องอีกบอกเลขหนึ่งหนึ่งจังหวะนะครับ หนึ่งจังหวะน้องตั้งก็บอกว่าหนึ่งจังหวะ หนึ่งจังหวะ ฝึกชูนิ้วไว้นะครับชูนิ้วต่อไปครับตัวสุดท้ายที่เราเห็น ตัวอึ้งที่ในริทึมที่เราเห็นมาตัวหยุดตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ หยุดกี่จังหวะเห็นเลขไหมครับ หนึ่งจังหวะน้องตั้งนะครับน้องตั้งสุดยอดจริงๆนะครับ
ยอดมาก
อ่า ต่อไปเรามาดูครับโน้ต ตัวโน้ตสามตัว ในบรรทัดห้าเส้น ก่อนจะถึงตัวโดจะมีตัวอะไรครับกุญแจอะไรเอ่ยเด็กๆจำได้ไหม กุญแจ โซน นะครับกุญแจซอนเห็นไหมครับ
เนี่ยกุญแจ
นี่ที่ครูวงกลมไว้กุญแจซอน นะครับ กุญแจซอนจำให้ได้นะครับเพราะว่าจะบังคับตัวโน้ตว่าตัวโน้ตมีชื่อว่าโน้ตตัวอะไรอย่างตัวนี้ตัวแรกเลยที่เราเห็นตัว C เนี่ย มันมีเส้นกลางๆขีดไว้ นะครับตัวนี้มีชื่อว่าโน้ตตัวโดนะครับโน้ตตัวโดพูดพร้อมกันครับ โด พูดพร้อมกันครับ โด ตัวโดนะครับจำให้ได้นะมันมีขีดกลางๆน้อยๆเส้นน้อยๆนะครับ ต่อไปโน้ตตัวที่สองนะครับ โน้ตตัว เร อ่ะพูดพร้อมกันครับเร พูดพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งเร ตัวโดตัวเร โดเรต่อไปตัวที่สามคือโน้ตตัว อะไรเอ่ย มีพูดพร้อมกันครับมี โน้ตตัวมี อีกครั้งหนึ่ง โน้ตตัวมี อ่ามี
โด
น้องปอเช่บอกว่าโน้ตตัวมีนะครับอ้าวเราพูดพร้อมกันครับตัวแรกเลยอ้าว โน้ตตัว โด โน้ตตัวโดนะครับต่อไปตัวที่สองครับโน้ตตัว เร โน้ตตัวเรต่อไปตัวที่สามครับโน้ตตัว มีนะครับโดเรมีนะครับ น้องโอชิก็บอกว่าตัวมีเหมือนกันนะครับปั่นจักรยานหนีคุณครูแล้ว <laughs> โดเรมีนะครับได้แล้วนะ อ่าอย่าลืมนะครับไปซ้อมนะครับไปดูมาด้วยนะครับ อ่าทบทวนนะครับอย่าลืมไปทบทวนนะ นะครับอย่าลืม add ไลน์นะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเรียนดนตรีนะครับ ถามคุณครูได้นะครับครูน้ำค้างครูมาริโอนะครับผม ก่อนจากกันไปก็ซินเจียยู่อีซินนี้หวดใช้นะครับมีเงินมีทองกันทุกคนเลยนะครับทั้งผู้ปกครองนักเรียนด้วยนะครับ นักเรียนได้อั่งเปาเยอะๆนะ อ่าเก็บไว้ด้วยนะครับอดออมอดออมพรุ่งนี้วันเที่ยวแล้วนะครับวันนี้วันไหว้นะครับ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะอ้าวพนมมือครับพนมมือ ทุกคนเลยนะครับ ขอให้สิ่งดีๆในปีนี้เข้ามาสู่ทุกคนนะครับอ่าสุขสมหวังเฮงๆปังๆนักเรียนพร้อมกันนะครับคุณน้ำหนึ่งถึงสามก็ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับพร้อมกันหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
คุณครูบายบายเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ